วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการโพสต์รับบอลเพื่อทำคะแนนในภาคต่อนะครับว่าทำยังไงลองไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับก็อยู่กับสนามบาสไอเคิร์เทิลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาภาคต่อจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นการโพสต์รับบอล แล้วทำคะแนนนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นการโพสต์รับบอลทำคะแนนเวลาคนตัวใหญ่นะครับเจอคนตัวเล็ก แต่ครั้งรอบเนี่ยครับจะเป็นการที่เราเป็นคนตัวเล็กครับและเจอคนตัวใหญ่เขาป้องกันอยู่เราจะทำยังไงนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากไลค์เพจผมด้วยนะครับแชร์ช่วยแชร์กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมครับอ่ะสวัสดีครับน้องนิว
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับผมนิวนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคคราวนี้ ครั้งนี้เราจะมาโพสต์ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับว่า
ถูกต้องครับ
เวลาโพสต์และเจอคนตัวใหญ่จะต้องทำยังไง
ถูกต้องครับ
ซึ่ง หลักๆเนี่ยมันคือการใช้ความเร็วเล่นกับเขาอ่ะสมมตินิวเป็นคนบุกเลยนะครับ
ครับผม
เวลาที่โพสต์เหมือนเดิมเราก็จะโพสต์เหมือนเดิมถูกต้องไหมครับ อ่ะ
โค้ชเหมือนเดิม
โพสต์ปุ๊บกระโดดรับปุ๊บเรากระโดดรับดึงออกไป สามารถดึงออกไปเพื่อเปิดพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะเอาใหม่อีกทีครับ โพสต์ปุ๊บ รับบอล ยิงได้เลยเห็นไหมครับเปิดพื้นที่เพื่อมีช่องว่าง
นะครับ
อ่ะ โชว์เลยครับโชว์เลยครับ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
โชว์สเต็ปเลยครับ เฮ้ยโอ้โหนั่นไงเห็นไหมครับ <laughs> นึกว่าไม่ลง <laughs> โอเคนะครับก็สเต็ปนี้นะครับเป็นการที่เราดึงจังหวะไปเวลาเจอคนตัวใหญ่ใช่ไหมครับเพื่อให้
ครับ
เขาปุ๊บเข้ามาปุ๊บเราสวนได้เลยเห็นไหมครับ สวนวางเลยเดี๋ยวนิวทำเลยทำเป็นอันนี้เลยทำให้ดูเลย
ได้ครับ
ฮึบ นี่ครับ ธรรมชาติครับเลยธรรมชาติเดี๋ยวไม่ลงเหมือนกัน <laughs> ใช่ลงครับ ก็ อันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาตามมาทันล่ะ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเราก็สามารถโอ้โหนี่แหละครับเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมนี่ท่าประจำอ๋อใช่
ท่าประจำครับ
เวลาที่เขาตามมาทันอย่างนี้เราสามารถหมุนตัวอีกทีหนึ่งได้เอาอีกทีหนึ่งแก้มือ
ได้เลยครับได้เลย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหหมุนตัวเห็นไหมครับ
เกือบแล้ว
นี่ครับ หมุนตัวเสร็จเราก็สามารถทำคะแนนได้นี่คือการใช้ ความเร็วของ คนที่ตัวเล็กกว่านะครับอ่ะแล้วน้องนิวมีเทคนิคอะไรมาเพิ่มเติมจากเทคนิคนี้บ้างครับ
ของผมขอเสริมนิดนึงครับในการก้าวขารับบอลนะครับผมพอเมื่อเราดึงขาเข้ามานะครับผมอยากให้เราสังเกตผู้เล่นคู่ต่อสู้หน่อยครับว่าเขา
ครับ
วิ่งเข้ามาเขาใช้ขาข้างไหนนำ
อ๋ออย่างเมื่อกี้มาอย่างนี้
ใช่ครับเขาก้าวขาข้างขวาของตัวเองนำผมคิดว่าการที่เราจะก้าวหลบเข้าไปอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเราก็ควรจะก้าวเบียดเข้าไปนะครับผม
นี่ คือสวนไปในอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อ ถูกต้องเลยครับ เราดูผู้เล่น
คือสวนไปในขาที่เขามาคือหมายถึงว่ามาอย่างนี้ปุ๊บ
เป็นหลักครับปุ๊บเบียดเขา
โอ้เขาจะหมุนกลับมาป้องกันลำบาก
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเอาก้าวขาอีกขาน่ะไหนลองดูสิ สมมติปั๊บปุ๊บรับบอล อ๋อพอเราฝั่งนี้นะครับก้าวหลบเข้าไปฝั่งนี้ จะทำให้คนป้องกันเนี่ย ป้องกันเราลำบากใช่ไหม
ครับผม คือเราก็จะสามารถที่จะผ่านผู้เล่นได้แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะกินฟาวล์ผู้เล่นได้เหมือนกันครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเราข้ามไหนลองข้ามไปปุ๊บตัวเขาเนี่ยก็จะชิดเราใช่ไหมเราสามารถสวนขึ้นทำคะแนนได้เลย
ถูกต้องครับ
เขาก็จะส่วนใหญ่ก็คนบุกก็จะได้ฟาวล์ถ้าจังหวะนี้เพราะว่าคนป้องกันจะถลำ นะครับซึ่งนี่แหละครับเป็นเทคนิคของการที่บุกสำหรับเราที่เป็นคนตัวเล็ก
ครับ
และเกิดเจอเซนเตอร์ใหญ่ที่ เราคาดว่าเขาคงจะช้ากว่าเรา
ถูกต้องครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่ตัวใหญ่เราเล็กกว่าใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงให้ดีกว่าเราต้องเร็วกว่าเขานะครับนี่ก็เป็นจุด แข็งอีกจุดหนึ่งของตัวตัวเล็กต้องเร็วกว่านะครับโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอคลิปดีๆอย่างนี้ได้ในคลิปต่อไปเดี๋ยวดิวฝากอะไรหน่อย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe ของเพจ Inside BasThai นะครับผมแล้วก็ของผมก็จะมีเพจของผมเองนะครับคือรายการคู่หูใต้แป้นนะครับผมวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป
สวัสดีครับ
ครับ